อ่านะฮะวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กันใน ลิฟชักว่าว Channel นะครับ วันนี้ก็มาสอน สอนต่อนะครับ เกี่ยวกับการตั้ง macro ลูกซองนะครับ ลูกซองก็ อืมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ คลิกตัวไหนก็ได้นะฮะ แล้วก็เลือก assign macro นะครับ แล้วก็ macro manager เท่านี้นะครับ อันนี้ผมได้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เคลียร์ออกนะครับ โอเค ก็คือกด new นะฮะ เราก็จะได้ โฟลเดอร์ตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อนะฮะ อันนี้ผมตั้งเป็น อะไรดีวะ มา อันนี้นะฮะ ผมก็ตั้ง เอ่อ เอส เอส แล้วกัน ตั้ง เอส เอส แล้วกันนะ โอเค เอส เอส แล้วก็ มันจะเป็นเปล่าๆอย่างนี้ เอส เอส แล้วทีนี้เนี่ย ก็คือไปกดที่ record นะครับ แต่ก่อนกด record เนี่ยต้องเช็คตรง delay ทุกครั้งนะฮะ delay ตรงนี้ ถ้าใครไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าใครเป็นอย่างนี้เนี่ย ให้กดติ๊กไปให้เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด record นะ เพราะ delay เนี่ย จำเป็นมากนะฮะ ก็กดมานะครับ ก็เหมือนเดิมฮะคล้ายๆ sniper นะครับที่ผมสอนไปก็คือสาม แล้วก็หนึ่งนะฮะ กดค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เป็นอย่างนี้ แล้วก็พอเสร็จสามหนึ่งก็ stop ไปเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกัน ทีนี้แต่ว่าลูกซองเนี่ยมันจะเป็นการกดคลิกซ้าย แล้วก็สามหนึ่งนะครับ ก็คือ insert mouse event แล้วก็ left แล้วก็ คลิกเลย แค่นี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็คือ ไป เพิ่ม delay นะฮะ เพิ่ม delay ก็คือมาที่ left up นะครับ แล้วก็กด insert delay นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนนะฮะ delay มันต้องมีขั้นทุกอันด้วยนะครับ ก็ insert delay นะครับ และทีนี้เนี่ย delay นะฮะ เหมือนกับ sniper นะฮะ ก็คือ หนึ่งร้อย เอ็ม เอส นะครับสำหรับอันนี้นะครับ ก็กด edit delay นะครับ แค่นี้ อ่า delay ปรับเป็นร้อยทุกอันเลยฮะ แล้วแต่นะฮะว่าจะ ร้อยหนึ่งหรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่า อย่าต่ำกว่าหนึ่งร้อยเท่านั้นนะฮะ เพราะมันจะเป็นการทำให้แบบประมาณยังไงวะ มันยิงไม่ออกนะครับ กดผิด ก็ดีดีเลย นะฮะ ก็คือปรับให้เป็นร้อยทุกอันเนี่ยนะฮะ มันจะต้องมีขั้นทุกอันนะครับ ของลูกซองเนี่ย delay จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีประมาณห้าอันนะครับ ใครเกินหรือใครน้อยกว่านะ ลองเช็คดูนะครับว่าอะไรหายไปนะฮะ ซึ่งลูกซองเนี่ยจะมีแต่ left นะฮะ แล้วก็ สามหนึ่ง นะครับ แค่นี้ แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็กดเท่านี้มันก็เสร็จแล้วนะ เท่านี้ก็กด confirm ไปเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ผมทีเนี้ยเราก็มาใส่ macro ให้ปุ่มนะฮะ แต่ผมอยาก ให้อันที่หนึ่งเนี่ยเป็น เอ่อ อะไรนะ เอ่อ เป็นของ อืม macro ลูกซองนะฮะ ก็คลิกที่ macro ลูกซอง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ต้องเอาคลิกเนี่ยไปไว้ตรงอื่นนะฮะ เพราะมันจะไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเกิด error ขึ้นนะฮะ ก็คือ มาตรง ผมเอาคลิกไปไว้ที่สี่แล้วกัน นะครับ โอเค พอคลิกธรรมดาเนี่ย เอามาอยู่ที่สี่แล้วก็อันที่หนึ่งเนี่ยก็ assign macro เลย แล้วก็เลือก เอส เอส นี่คือลูกซองนะฮะ ที่ผมตั้งไปเมื่อกี้ กดไปแล้วก็กด confirm อ่า นะครับ แล้วก็รอเสร็จ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับ เอ่อ macro ลูกซองเนี่ย สำหรับ Marvo Marvo G เก้าศูนย์สี่ นะครับ ก็ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดี